คนถามต่อนะฮะอาจารย์ทั้งสามท่านนะก็บอกเออแล้วก็สร้างเสร็จแล้วยังไงต่อสมมติพระรามสองนะฮะประกาศไว้รัฐมนตรีบางท่านบอกปีที่แล้วเสร็จแน่นอนเอานี่ถล่ม <laughs> ปีนี้ แล้วถ้าสร้างเสร็จ
อืม
คนไม่เชื่อมั่นแล้วนะฮะ
ครับ
รถไฟความเร็วสูงคนก็เริ่มไม่เชื่อมั่นแล้วอาจารย์อมรเอาไงดีฮะคนถามมาเยอะมาก
ก็ ต้องต้องต้องแยกกัน
ครับ
ระหว่างโครงสร้างที่ขณะกำลังก่อสร้างเนี่ยบางทีชิ้นส่วนต่างๆมันยังมาไม่สมบูรณ์
ครับ
แต่ว่าถ้ามันก่อสร้างแล้วเนี่ยมันก็จะมีความแข็งแรงและไอ้ตรงส่วนที่พังไปเนี่ยคือส่วนที่มันเป็น
อืม
temporary structure
ครับคือชั่วคราว
ที่ชั่วคราว มันคือตัวเหล็กตัวโครงเหล็ก launcher ตัวขารองเนี่ยมันชั่วคราวหมด
ครับ
แต่ว่าไอ้ตัวโครงสร้างคอนกรีตที่มันก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ก็เราต้องประเมินเหมือนกันครับว่าการกระแทกที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เกิดรอยแตกรอยร้าวการบิดเบี้ยวเสียรูปไหม
อืม
ในทางวิศวกรรมเนี่ยถ้าเราประเมินแล้วเนี่ยถ้าเราคิดว่ามันซ่อมแซมได้หรือมันเสริมกำลังได้เราเสริมกำลัง
ครับ
แล้วก็เราสามารถจะทำสิ่งที่เรียกว่า load test
อืม
คือการทดสอบการรับน้ำหนักของสะพานนั้นก่อนการใช้งานจริง
อ๋อ
เพื่อให้ประชาชนได้เกิดความมั่นใจว่ามันผ่านการทดสอบแล้วนะ
ครับ
และการทดสอบเนี่ยมันใช้น้ำหนักมากกว่าน้ำหนักที่รถจะมาวิ่งจริงซะอีก
อืมอืม
เช่นอาจจะกำหนดไปสัก หนึ่งจุดห้า เท่า
ครับ
อันนี้ก็จะทำให้เกิดความมั่นใจ
อ่า
ผมไม่ได้คิดว่าจะต้องทุบทิ้งทั้งหมด
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่าเพราะว่าวิศวกรรมเรามีมาเพื่อยกระดับมันเพื่อเสริมกำลังมันเพื่อเอากำลังของมันมากลับคืนแล้วส่วนที่ตั้งอยู่มันเป็นคนละส่วนกับส่วนที่พัง
อืม ครับ อืมอืม
มันอาจจะกระทบบ้างแต่แก้ปัญหาได้ไม่มั่นใจทดสอบได้ครับ
ครับ อาจารย์หมอนิดเดียวฮะแต่บางท่านก็จะนึกถึงเคสสตงว่า
ฮะ ครับ
ก็ไปนึกถึงเหล็กนึกถึงอะไรที่มันอาจจะไม่ได้มาตรฐานงี้เขาก็เลยกลัวไปหมดเงี้ยฮะอาจารย์
ครับ ครับ
เออว่าเดี๋ยววัสดุอุปกรณ์ที่ใช้จริงๆเดี๋ยวมันจะเป็นแบบสตงหรือเปล่าเงี้ยฮะ
load test จบเลย
อ่ะก็ต้องทดสอบกัน
ทดสอบเลยถ้าถ้าไม่มีความมั่นใจทดสอบ
อืม ครับครับครับ
ครับ
พี่เอครับ
ตามหลักเนี่ยเมื่อโครงสร้างมันประกอบโดยสมบูรณ์แล้ว แล้วมันอยู่ด้วยตัวมันเองแล้วเนี่ยมันมีความปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่งแต่คำถามที่คุณอ๊อฟว่าแล้วมันจะปลอดภัยจริงไหม ไม่มีวิศวกรคนไหนการันตีท่านได้ในโลกนะถ้าเกิดมีแผ่นดินไหว มันอาจจะพังครืนก็ได้นะ
ครับ
หรือมีรถขนาดใหญ่ชนตอหม้ออาจจะพังก็ได้ ดังนั้นเห็นด้วยนะครับ อันดับแรกก่อนเปิดใช้งานเอามาดูก่อนว่าเรื่องแบบเอาใบตรวจเหล็กมาดูดูสแกนดูให้ละเอียดอันดับแรกจะรู้เลยว่า นะครับใน ตอนไหนนะครับช่วงไหนน่าห่วง
อืม
ไอ้ช่วงผู้รับเหมาเนี่ยแสดงว่าน่าห่วงแล้วนะครับไปสแกนดูก่อนและเห็นด้วยต้องมีการทดสอบเดี๋ยวนี้มีการทดสอบหลายวิธีนะครับให้น้ำหนักที่มากกว่าที่มันรับหรือใช้เทคโนโลยีทางด้านฟิสิกส์นะครับสแกนดูก็ได้
ครับ อืม
แต่เน้นวันนี้ไม่มีใครตอบได้และคำถามนี้ดีควรจะกลัวครับและควรจะตรวจสอบ
ครับ อืม
แล้วไล่เลียงไปเลยนอกจากรู้ว่ามันแข็งแรงหรือไม่แล้วมันจะเท้าไปถึงรากเหง้าเลย
ครับ
นะครับอย่างที่ท่านอาจารย์ว่าว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังของมันมาเนี่ยมันอาจจะมีจุดอ่อน
อืม
มากกว่าที่พังไปก็ได้
ครับครับอาจารย์สนธิมองไงฮะ
นะครับ
คือคืออย่างนี้คือผมมองว่าคือตอนนี้คนไม่ค่อยเชื่อมั่นนะ
อืม
แล้วก็ไอ้ผู้รับเหมาของเราเนี่ยไปทำงานต่างประเทศข่าวลงไปทั่วโลก
อืม
ไม่มีใครก็เอาแล้วนะฮะนะ
โอ้
ก ก็คือตอนนี้คือไปไปไหนเนี่ยนะนะเสียชื่อเสียง
มันเสื่อมเสียชื่อเสียงไปหมดนะฮะ
คนไม่มาเที่ยวด้วยนะ
อับอายอับอายขายหน้านะปีหนึ่งพังไม่รู้กี่รอบนะครับแล้วตึกสตงเนี่ยเหล็กกับปูนนะที่มีปัญหานะแล้วบริษัทเดิมนะเป็นคนสร้างนะ
อืม ครับ ครับ
แล้วผู้รับเหมาก็พวกเดียวกันเลยนะไม่เราก็ไม่รู้ว่าเหล็กกับปูนเนี่ยเอาเอาจากที่เดียวกันหรือเปล่า
อืม
นะครับแล้วก็มีข่าวโรงงานโดนปิดใช่ไหมเหล็ก ไอ เอฟ เหล็ก อี เอฟ อะไรทั้งหลาย ไอ เอฟ นะที่มีปัญหาเนี่ย
ครับ
คือคือผมมองอย่างนี้คือว่าในเมื่อประชาชนไม่เชื่อมั่นเนี่ยเพราะงั้นโครงการนี้มันจะต้องพอพอเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วจะเปิดดำเนินการมันจะต้องตั้งคณะกรรมการผู้ตรวจสอบอิสระขึ้นมาเนี่ย
ครับ
นะครับก็เป็นกลางอ่ะนะเข้าไปตรวจสอบ โดยโดยที่ไปดูที่วิศวกรเนี่ยเขาทดสอบเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้เซ็นรับรองก่อนให้ประชาชนมั่นใจก่อนนะครับแต่ต้องเป็นคนกลางไม่ใช่ว่าไปเกาเหลากันเองนะ
ครับ ครับครับ
นะอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะครับ
โอเคนะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ